สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเรียเรียนะครับผม เค้กนี่มันน่าเลียจังเลยนะ <laughs> ลิ้นของเราเนี่ยมันช่างรับรสหวานได้ดีจริงว้าว อร่อยอร่อยจริงๆโอ้โหรักเลย คู่ต่อสู้เรา มาไม่ถึงเราเลย ต่อไปเราจะมาเรียกินของจากสายพานเลื่อน มาเลยลิ้นตั้งตรง <laughs> อู้ฟินโอ้โหมะเขือยาวเข้าปาก แครอทด้วยโอ้ซ่อมไม่เอาไม่เอาโอ้จิ้มลิ้นเลยโอ้ไอติม ซ่อมไม่เอาโอ้โอ้จิ้มลิ้นเลยโห อร่อยครับผม ต่อไปการใช้ลิ้นกระโดดโอ้โห โอ้โห ใช้ลิ้นตวัดเค้กนะครับโอ้โหอย่างเต็มว่ะ ลิ้นของผมนี่นะครับโอ้โหคงทนทนทานมากเลยโอ้โหฟาดรัวฟาดเลย อุ้ยลิ้นหรือว่าอะไรเดี๋ยวเฮ้อ โอ้เย่ได้สมบัติมาแล้วครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปทำแฮมเบอร์เกอร์เพื่อที่จะเอาไปป้อนให้กับลิ้นของเรานะครับเพื่อลิ้นเรานั้นมันอิ่มนะครับผมเห็นไหมผมดำหน้าสลอนอยู่โอ้โห มาผมจะเก็บไปเดี๋ยวผมจะเอาป้อนลิ้นผม มาเลยครับผม ฉันรอแกอยู่นะ แฮมเบอร์เกอร์สุดแสนอร่อยโอ้โหตาเหลือกฟินมากเลยครับผม ต่อไปเรากลายเป็นหมูโอ้โหกินกินโอ้โหแกสู้ฉันไม่ได้หรอกเดี๋ยวนะขอเรอแป๊บหนึ่ง กลิ่นมาเลย คู่ต่อสู้สตันแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โหทนกลิ่นหมูไม่ไหว อร่อยจริงๆโอ้โหคู่ต่อสู้หน้าเขียวแล้วครับผม เรอก่อน ชิ้นสุดท้ายแย่งกันนะแชมป์เป็นของเรานะครับ ต่อไปเราจะมาใช้ลิ้นเลียไอติมกันนะ จริงๆ จริงๆแล้วผมเป็นหมูครับเขาบอกว่าอย่าเลียพริกนะครับ ผมไม่เลียหรอกเดี๋ยวผมจะเลียให้ดูโอ้โห หูแดงเลยกลายเป็นหมูแดงเลย อุ้ยกิน อร่อยแซ่บๆไอติมแซ่บๆนี่เอาลิ้นเลียเลย ต่อไป เราเป็นยูนิคอร์นอ๋อทำไมลิ้นเรากระตุกแบบนี้อ๋อ อุ้ยอาหารตกหมดเลยอ๋ออุ้ย มะเขือยาวกระเด็น อุ้ยดินสอโอ้โหลิ้นตวัดดินสออย่า แบตเตอรี่เอาไหมเอาไม่เอานี่ใช้ลิ้นเป็นบันไดเลื่อน ตีกลับมาเลยเอ้า โอ้ยทำไมลิ้นเราเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะ โอ้ด่านเมื่อกี้ผ่านได้ยังไงวะ โอ้ต่อไปเราใช้วิธีการลิ้นตั้งตรงนะครับในการกระโดดตวัดเค้กนี่เนี่ยยูนิคอร์นกินเค้กตวัดเถอะไปเลย ยูนิคอร์นกับลิ้นสายลุงนี่มันเข้ากันเข้ากัน อุ้ยคู่ต่อสู้เราเลยไปแล้วโอ้โห คู่ต่อสู้เราทำไมเก่งขนาดนี้เดี๋ยวเราต้องโดดแล้วแหละ ลิ้นตั้งตรงลิ้นตั้งตรง <laughs> ตวัดลิ้นและลิ้นตั้งตรงว้าไปถึงแล้วเย้ <laughs> ต่อไปเราจะไปกิน กินแข่งกันมาเริ่มแล้ว ต้องเรอก่อนหนู กินตีขึ้นจมูกเลยนะเนี่ยหน้าเขียวเลย หรือจะ เหมือนจะอ้วกเลย <laughs> น่าเกลียดอ่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นของฉัน <laughs> ลิ้นห้อยเลย